เด็กๆ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาบริหารนิ้วมือกันก่อนเด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสามกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรอ่ะอีกหนึ่งรอบนึงนะคะ กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร อ่ะเด็กๆดูสิคะว่าวันนี้คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดู
มี
แล้วมีเจ้ากล่องหมีภูใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆสุ่มนะคะจะให้เด็กๆนะคะ สุ่มสุ่มยานพาหนะในกล่องที่หมีภูนะคะ แล้วก็ พอเด็กๆสุ่มของตัวเองได้แล้ว เด็กๆส่งกล่องต่อไปให้เพื่อนๆนะคะ สุ่มเลยค่ะ อ่ะเด็กๆลองสังเกตชิ้นส่วนของตัวเองดูนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนของอะไร ลองสังเกตของตัวเองดูนะ เรือดำน้ำ อ่าสุ่มเอาเลยค่ะ สุ่มหยิบมาเลยค่ะน้องฝ้าย อ่าตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้สุ่มชิ้นส่วนยานพาหนะมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวของน้องขิมน้องขิมได้ชิ้นส่วนอะไรคะ
รถค่ะ
อ่าได้ชุดแล้วน้องชมพู่ล่ะคะ
เรือค่ะ
น้องเพมล่ะคะ
รถค่ะ
น้องเอิญล่ะคะ
เป็นเครื่องบิน
น้องหลินล่ะคะได้เป็นชิ้นส่วนอะไรคะ
เป็นเรือค่ะ
ได้เป็นเรือแล้วน้องข้าวปุ้นล่ะคะ
รถเครื่องค่ะ
น้องเนสล่ะคะ น้องบีนอ่ะน้องน้องเดียล่ะคะ
รถค่ะ
น้องฝ้ายล่ะคะ
เครื่องบินค่ะ
น้อง <laughs> น้องเบลล่ะคะ
บินค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้ชิ้นส่วนของตัวเองแล้วอ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะไปตามหาชิ้นส่วนของตัวเองที่ขาดหายไป
ค่ะ
อ่าลองไปลองไปตามหากับเพื่อนดูซิเด็กๆลองไปตามหากับเพื่อนดูซิ แล้วก็ให้เด็กๆจับคู่กับเพื่อนเลยค่ะ อ่าให้เด็กๆจับคู่กับเพื่อนเลยค่ะ อ่า
เบียร์ดี
อ่ะเด็กๆอ่ะพอตอนนี้เด็กๆจับคู่รูปภาพได้เป็นอายานพาหนะของตนเองแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มนะคะแต่ละคู่เนี่ยค่ะแต่งประโยคจากยานพาหนะของตนเองอ่ะเริ่มจากกลุ่มไหนก่อนดี อ่ะเริ่มจากกลุ่มกลุ่มน้องขิมก่อนเลยค่ะ อ่ะเริ่ม
รถตำรวจจับผู้ร้ายค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะน้องหลิน
จักรยานไปซื้อของ ชมพู่กับปิ่นนั่งเรือตกหมึกค่ะ
อ่าน้องน้องเอิญล่ะคะ
หนูเห็นเฮลิคอปเตอร์อยู่บนท้องฟ้า
อ่าน้องขอบคุณล่ะคะ
ฉันขับรถจักรยานยนต์ไปตลาด
อ่าจักรยานยนต์ค่ะเพื่อนได้จักรยานยนต์ค่ะ
ไปตลาดค่ะ
อ่าน้องน้องฝ้ายล่ะคะ
เปียวเปียวกับฝ้ายขี่เครื่องบินไปภูเก็ตค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอ่ะเด็กๆตอนนี้เด็กๆได้ เด็กๆได้ยานพาหนะแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมี ชิ้นส่วนที่เป็นฉากหลังแล้วให้เด็กๆไปต่อ อ่ะเด็กๆลองสังเกตชิ้นส่วนที่คุณครูแจกให้ก่อนนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนของอะไรอ่ะเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะไปจับคู่กับเพื่อนๆที่เป็นยานพาหนะประเภทเดียวกันอ่ะเด็กๆไปจับคู่กับเพื่อนๆเลยค่ะ
เครื่องบินอยู่ไหน
อ่ะเด็กๆไปตามหาดูนะคะว่า
พูดมา
ประเภทของตัวเองอยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่มี ที่จริงมันครบใช่ไหมคะ
ไม่มีคู่เดียวกันสองคนก็ได้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีชิ้นส่วนเป็นฉากหลังให้เด็กเดี๋ยวให้เด็กๆลองสังเกตดูซิว่า ของเด็กๆได้เป็นชิ้นส่วนพื้นหลังของอะไร เอออยู่ในทะเลหรือเปล่ารถอาจจะอยู่ในทะเลก็ได้ อ่ะเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าของเด็กๆได้เป็นชิ้นส่วนของอะไร
ถนน
อ่ะถนนอ่ะเด็กๆลองไหนเด็กๆลองต่อของตัวเองดูซิ
ในน้
ไหนเด็กๆลองต่อของตัวเองดู
จิ๊กซอว์แฮนด์เมด
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมี กระดาษมาให้เด็กๆเดี๋ยวให้เด็กๆวางผลงานของตัวเองไว้แปะไว้บนกระดาษนะคะ ด้านหลังชิ้นส่วนของคุณครูนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆแกะแล้วก็นำผลงานของของแต่ละกลุ่มนะคะแปะลงไปบนกระดาษของคุณครูได้เลยค่ะ
ต้องตีเลยเหรอ นี่นะ
อ่าล่าสุดน้องข้าวปุ้นจะเอารถไปขี่อยู่บนฟ้าแล้วนะคะตอนนี้ สองเลน อ่าเอาแปะเอาแปะได้เลยค่ะ อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้าง มีกลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้างเอ่ยอ่ะเสร็จกันหมดทุกกลุ่มแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มนะคะ คุยกันก่อน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะ มาเล่าเรื่องราวจากภาพของตนเอง อ่ะเด็กๆลองคุยกันซิว่าเด็กๆจะเล่าออกมาเป็นเรื่องอะไรบ้าง
ในกรุงเทพ มีรถ
วันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์
สี่คน
ก็ขี่เรือไป บนถนน หลินไป
มีไฟแดง
โดย
นัดกันนั่งเฮลิคอปเตอร์
วันหนึ่งไปกรุงเทพ
ไปเที่ยวชายแดน
อ่ะเด็กๆค่ะเด็กๆพูดคุยกันแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เดี๋ยวเริ่มจากกลุ่มไหนก่อนดี อ่ะกลุ่มกลุ่มน้องเบลค่ะ ออกมาหน้าห้องเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยค่ะกลุ่มน้องเบล อ่ะกลุ่มน้องเบลได้เป็นได้เป็นยานพาหนะประเภทไหนคะ
เครื่องบิ
ทางอากาศค่ะ
น อ๋อค่ะ
อ่ะอ่ะน้องเบลเล่าเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะว่า ภาพของหนูเป็นภาพของอะไร
เป็นภาพเครื่องบินค่ะ เอ่อ มีเอิญมีฝ้ายมีเบลแล้วก็เนทค่ะ พากันนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเที่ยวชายแดนกัมพูชา เพื่อจะไปเที่ยวหาเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อ พอยัง อ้าวอ่ะทุกคนปรบมือ อ่ะกลุ่มน้องชมพู่เชิญเลยค่ะ
เป็นทางน้ำค่ะ หลินกับชมพู่นั่งเรือไปตกหมึกแล้วไปเจอสปีดโบ๊ทไม่มีคนก็เลยเอากลับมาด้วยค่ะ
อ๋อ จบแล้วเอาให้ทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายกลุ่มน้องแพมค่ะยืนขึ้นเลยค่ะเราให้เพื่อนๆฟังหน่อย
อันนี้เด็กๆไปเที่ยวที่กรุงเทพค่ะ มองไปที่ถนนเห็นรถของคุณตำรวจ รถของคุณหมอ แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันสีเขียวค่ะ
อ่าเอาปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ อ่าสำหรับกิจกรรมของคุณครูนะคะ ก็จบลงไปแล้วสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าสำหรับกิจกรรมของคุณครูนะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบ คุณค่ะ